มาถึงตรงนี้นะครับ ก็ ถ้าใคร ที่ติดตามดูคลิปของผมนะครับ ก็จะรู้ว่า ป่าแห่งนี้เนี่ยคือที่ไหนนะครับ ผมก็เคยเอา อืม ออก ในช่องผม รอบสองรอบแล้วนะครับ ป่านี้เนี่ยคือป่า ป่าดิบชื้นนะครับ ที่สมบูรณ์มากๆ ต้นไม้สูงมากๆนะครับ นี่ สุดบนนี้เลย ยังอันนี้คือยอดต้นไม้นะครับ สูงมากๆ ตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะ เห็นไม่แน่ชัดนะครับ รอรอรอดูพรุ่งนี้เช้า อืม ค่ำคืนนี้เนี่ย พรุ่งนี้ใครเราสองคนเนี่ยไม่มีธุระนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่านอน นะครับ พรุ่งนี้ก็ทำกับข้าวกินอิ่มๆแล้วก็ค่อยเดินกลับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เริ่มหิวแล้ว ก็หาฟืนมาก่อไฟนะครับ แล้วก็ นอนแถวๆนี้แหละนะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับจะไป หาไปตัด เอ่อพวกใบตองหรือว่า ใบต้นเตานะครับ มาปูเพื่อที่จะได้นอนในค่ำคืนนี้นะครับ คืนนี้เนี่ยผมเอาผ้าเปลมาแล้วก็ผ้าห่มมานะครับ แต่ว่า <coughs> ยุทธเนี่ยไม่ได้เอามานะครับ ผมก็เลย เอ่อ จะแบ่งผ้าเปลให้นะครับ ผมก็ผมก็เอาเสื้อผ้าอีกชุดหนึ่งมาเหมือนกันนะครับ ผมก็ใส่สองชุดนอน หรือว่าเปลี่ยนชุดเลยนะครับ ชุดนี้เนี่ยมันจะเปียกนะครับ ผมจะเปลี่ยนชุดแล้วก็ ห่มผ้าห่ม นอน ผ้าห่มก็ไม่ได้หนามากนะครับ แต่ก็ช่วยบรรเทาได้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไป หาตัดใบตองหรือว่าใบต้นเตามาปูละ ไปตัดใบตองมาเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ เอาหม้อสนามนะครับ ไปกรอกน้ำตรงแม่น้ำใหญ่นี้ มา ผมจะ ต้ม ต้นเตาล้างนะครับ กินใหม่ ตอนนี้เนี่ยหิวแล้วนะครับ ต้องกินถึงจะนอนได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยหิวข้าวนอนไม่หลับนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเอาหม้อสนามของผมเนี่ยไปกรอกน้ำมาก่อนนะครับ ตอนนี้พวกผม ก็กิน บะหมี่ ผสมกับ ยอด ต้นเตาล้างนะครับ กินก็ พอที่จะประทานความหิวได้นะครับ น่าจะอยู่ถึงตอนเช้าได้ ก็ คืนนี้นอนที่นี่นะครับ น่าจะไม่หนาวนะครับ ผมนอนข้างกองไฟเลยนี่ กองไฟนี่ ซึ่งคิดว่าน่าจะไม่หนาวนะครับ ผมก็ใส่กางเกงขายาวแล้วเหมือนกันนะครับ โอเค ไว้เจอกันพรุ่งนี้ละกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหนื่อยแล้วก็ล้ามาก เจอกันพรุ่งนี้ละกันนะครับ ไม่อยากจะโม้เยอะ ง่วงละ ไปไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ
我小有多难用，
<laughs>
这什么？
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน เช้านี้ก็เป็นเช้าสายๆนะครับ ผมเนี่ยเพิ่งจะตื่นนะครับ เจ็ดโมงแล้ว อื้อหือไอ้เต้า
นี่จะนอนนี่จะนอนนี่จะนอนปนจุนได้
ตอนนี้ผมสองคนก็ตื่นแล้วนะครับ ผมก็ เอ่อ หุงข้าวตั้ง ข้าวไว้ในกองไฟแล้วนะครับ บรรยากาศรอบๆตอนนี้ นี่เลย ก็อย่างที่บอกไว้นะครับ ป่าแห่งนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครติดตามผม เมื่อปีที่แล้ว ผมรู้สึกว่าผมก็ลงไปคลิปหนึ่งนะครับ จะเห็นป่าเป็นแนวประมาณนี้แหละ ต้นไม้สูงๆอย่างนี้ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะเป็นแค่แค่ปีที่แล้วนะครับ อืม อากาศดีมากนะครับ เช้าๆอย่างนี้ แดดเริ่มลง ตรงนั้นแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่า เอ่อ ทำไมตรงนี้มันถึงไม่ลงนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันลงแล้วแต่ว่า เอ่อ พวกใบไม้นะครับ มันบังหมด ป่าดิบชื้นก็จะประมาณนี้ โอเค ก็ รอดูว่าเดี๋ยว ข้าวผมเนี่ยมันจะยังไง จะสุกเมื่อไหร่นะครับ แล้วผมเนี่ยจะทำกับข้าวยังไง รอชมนะครับ เมนูวันนี้ก็กบนั่นแหละนะครับ อืม ไม่มีอะไร แล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อเช้านี้ตีช่วงประมาณตีห้านะครับ เอ่อ ผมตื่นมานะครับ โอ้โห หายหมดเลย เนี่ย หายหมดเลยนะครับ เมื่อคืนนี้มันเยอะกว่านี้นะครับ เมื่อวานเนี่ย เมื่อคืนนี้ที่มาถึงนะ มันเยอะกว่านี้ แต่ว่า เอ่อ มันกระโดดออกนะครับ หลายตัวน่าจะเยอะนะครับ เมื่อวานเนี่ยน่าจะมีเยอะกว่านี้เท่าตัว หนึ่งเท่าตัวนะครับ ว่ามันน่าจะกระโดดหนีหมดอ่ะ ตอนนี้ก็เลยเหลืออยู่แค่นี้ เหลือแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ อืม เมื่อวานนี้เนี่ย ปาก ปากกระสอบอันนี้เนี่ยมันปากถุงอันนี้นี่มันเปิดนะครับ แล้วก็เห็นมันกระโดดนะครับ แล้วก็คิดว่าอะไรนะครับ พอขึ้น ตื่นขึ้นมาส่องไฟฉายนะครับ ก็จะเจอกบ ก็เลยรู้ว่ามันออกมาได้นะครับ ก็เลยตื่นมามัดให้มันดีๆ มันก็เหลืออยู่แค่นี้ โอเค เรารู้ว่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ ไม่ได้ข้าวแล้วนะครับ ก็จะมาทำกับข้าว นี่ก็ใส่เครื่องปรุงเครื่องเทศอะไรต่างๆลงไปนะครับ เดี๋ยวมันเดือดๆก็ค่อยใส่กบลงไป กบสุกก็กินได้ ตอนนี้ก็ตั้งกบไว้ในไฟแล้วนะครับ รอสุกอย่างเดียว แล้วก็มีปลาก้างตัวใหญ่จะกินข้าวกันแล้วนะครับ เป็นก้อนๆเลย
เข้านี้มันเข้าอะไรวะ ไปที่แข่งของ ตรงนี้ต้องมากิน อ่าต่อหาจากกับพี่น้องกันมาขอดูแต่สัตว์ต่อฮะ
หลังจากที่ผมกินข้าวเสร็จนะครับผมก็ให้ข้าวไอ้เต้า ร้อนๆหรือว่ายังไงไม่รู้นะครับมันยังกินไวๆไม่ได้ ก็ เดี๋ยวผมจะ ไปล้างหม้อสนามของผมนะครับแล้วก็ ตักน้ำมาต้มน้ำกินแล้วก็ ค่อยว่ากันนะครับ ข้ามน้ำแล้วนะครับจะกลับบ้านแล้ว โอ้ โห น้ำหนาวจัด โอ้ ไอ้เต้าไอ้เต้า หนาวแล้ว โอ้ ไม่ใช่ตื้นๆนะครับ ผมลึกก็พอได้ โอ้ โอ้ โอ้ย นี่มาถึงแม่น้ำสองสายนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็น สองสายมารวมกัน เป็นหนึ่งสาย ตรงนี้เนี่ยมันก็แยกเป็นสองสายแล้วก็มาประจบกันตรงข้างล่างนี้เองนะครับไม่ไกล เดี๋ยวผมต้องขอใส่กางเกงขายาวก่อนนะครับผมใส่กางเกงขาสั้นนี่ ใส่กางเกงขายาวก่อนนะครับแล้วก็ เดินกลับบ้าน เอาละครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ใส่กางเกงขายาวเรียบร้อยนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรละ ก็เดินทางกลับบ้านแค่นั้นเองนะครับ โอเคเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันนะครับคลิปนี้ก็แบบ อย่างนี้เลยนะครับแต้มไม่มีนะครับกบก็ไม่มี ไม่เจออะไรเลยด้วยนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบาย อ๋อแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับ นี่ กำลังใส่รองเท้าถุงเท้า ผมเนี่ยใส่เสร็จก่อนแล้ว เดี๋ยวก็จะเดินตามทางเส้นนี้ไปนะครับนี่ ตามเส้นนี้ไปแล้วก็ขึ้นเขาไปโน่นแล้วก็ไปถึง ตรงน้ำตกเต่าดำนะครับผมก็เอารถจอดข้างบนนะครับน้ำตกเต่าดำเนี่ยอยู่ข้างบนนี้นะครับผมอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวไปถึงข้างบนนู้นเนี่ยก็จะเจอรถละอยู่ข้างบน ทางแยกไปน้ำตกเต่าดำนะครับ ไม่ใช่ทางแยกหรอกทางตรงนะครับแต่ว่ามีที่ให้รถแอบข้างทางได้นะครับผมก็เอารถแอบข้างทางแล้วก็ เดินทางลงมานะครับ อย่างเท่นะครับไอ้เต้า โอเคขอไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ